Good morning นะทุกคน สุขใดเล่าจะเท่าเช้าวันศุกร์ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้อากาศเย็นฉ่ำมากเลยค่ะ ตื่นขึ้นมานะคะ เราก็จะเก็บที่นอนให้เรียบร้อยก่อนนะคะ พับผ้าห่มแล้วก็เทิร์นเทิร์นกันไว้นะคะทุกคน
เปิดม่านรับแสงแดดอุ่นๆตอนเช้านะคะ
แล้วก็เอาผ้าเช็ดตัวไปอาบน้ำกันค่ะ แต่งหน้าเบาๆไปทำงานกันนะคะทุกคน
ออกเดินทางกันเลย
พอถึงที่ทำงานนะคะ เราก็จะไหว้พี่ๆก่อนนะคะ แล้วเราก็จะไปลงชื่อเข้างานนะคะ จากนั้นก็ชงกาแฟกินค่ะ กาแฟที่เรากินนะคะ เป็นกาแฟเกาหลีค่ะ เอามาจากเกาหลีก็มากินที่เมืองไทยค่ะกาแฟเสร็จนะคะ
ชงกาแฟ
เราก็มานั่งกินข้าวนะคะ วันนี้เกิดอยากกินข้าวขึ้นมาค่ะ ก่อนทำงานเราต้องเติมพลังก่อนนะคะ กินข้าวเสร็จแล้วเราก็มาทำงานกันค่ะ
เลิกไหนดีก็ไม่เท่าเลิกงานแล้วจ้า กลับบ้านกันค่ะทุกคน หาของกินกันค่ะ
ไก่สุกไว้จ้ะนี่
ชุดละสองไม้ได้สองไม้
อ๋อ
อีหล่าจะเอาจักไม้
อืม ไม้ละเท่าไหร่คะ
ไม้ละสิบบาท
เอาสี่สิบก็ได้จ้ะ
เอาเอาเอาตะโค้งมันบ่
ถึงบ้านแล้วนะคะ คลิปนี้ขอประโยชน์จบสวยๆ เงินหมดไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือมันหมดตั้งแต่ต้นเดือนแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้ายังมีเงินจ่ายค่าเน็ตค่ะ